กันหน่อยค่ะวันนี้มีการ อภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 นะคะ วาระที่ 2 ที่ 3 วันนี้เป็นวันที่ 2 ก็จะพิจารณาต่อในมาตรา 16 จะเป็นเรื่องของงบประมาณกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และเห็นมีการพูดถึงการตัดงบของ
อืม
ทางกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะคะที่ทางก้าวไกลเนี่ยมีการขอตัดงบไป โดยสสเชียงใหม่พรรคก้าวไกลค่ะคุณณัฐพลโตวิจักษณ์ชัยกุลบอกว่ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมถูกปรับลดงบ 72,083,500 บาทและในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยาถูกปรับลดงบประมาณลง 19,083,500 บาทซึ่งเป็นยอดของโครงการที่เกี่ยวกับเรื่อง PM 2.5 ที่เป็นวาระสำคัญโดยมีการตัดงบการจัดซื้อเครื่องไลด้า PBL หรือว่าเครื่องที่ยิงเลเซอร์ขึ้นฟ้าเพื่อวัดความหนาแน่นของฝุ่นเมื่อเก็บข้อมูลได้มากเพียงพอก็จะสามารถพยากรณ์ล่วงหน้าได้ว่าพรุ่งนี้อากาศจะเป็นยังไงซึ่งเป็นเครื่องที่ดีมีประโยชน์ตัวเองก็เลยขอใบเสนอราคาในชั้นกรรมาธิการพบว่ากรมอุตุนิยมวิทยาจะซื้อเครื่องไลด้าในราคาตัวละ 18 ล้านบาทแต่ในประเทศไทยเนี่ยเรามีเครื่องนี้แล้วในราคาเพียงแค่ 5 ล้านบาท
อืม
รวมไปถึงนักวิทยาศาสตร์ไทยความจริงแล้วกำลังผลิตนะคะเครื่องแบบนี้ในราคาไม่เกินเครื่องละ 1 ล้านบาทซึ่งกรมอุตุได้ตัดลดงบโครงการนี้ไป 19,083,500 บาทสำหรับโครงการนี้ตัวเองก็เห็นด้วยว่าราคาแพงเกินจริงนะคะ
อืม
สิ่งหนึ่งที่กรมอุตุไม่รู้ก็คือว่านักวิทยาศาสตร์ไทยกำลังผลิตเครื่องนี้ได้เองที่โดยที่มีมูลค่าไม่ถึง1ล้านบาทนะครับ สไลด์ต่อไปได้เลยครับ ซึ่งสุดท้ายนะครับผมไม่รู้ว่าอะไรไปดลใจ กรมอุตุนะครับแต่ก็เดชะบุญครับกรมอุตุตัดโครงการนี้ของตัวเองนะครับตัดไปเลย19ล้านบาทสำหรับโครงการ LiDAR PBL นะครับซึ่งเป็นการตัดปรับลดที่ผมเห็นด้วย โครงการนี้เป็นโครงการสำคัญแต่ว่าราคาแพงเกินจริงแล้วก็มีเหตุที่ทำให้เราพิจารณาได้ว่าเรื่องนี้โครงการนี้ไม่ได้เหมาะสม
ครั้ง แล้วเราลองพิจารณาในงบตรงนี้ให้ดี
สุดท้ายกรมอุตุตัดเองนะคะในขณะที่คุณนิติพลผิวเหมาะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลก็ได้เสนอให้ตัดงบของกรมอุตุนิยมวิทยาในเรื่องยุทธศาสตร์จัดการผลกระทบการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศจำนวน
อืม
827 ล้านบาทกับโครงการเครื่องวัดลมเฉือนรวมถึงเครื่องตรวจอากาศอัตโนมัติประเภทเครื่องตรวจอากาศเพื่อการบินเนื่องจากไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางสภาวะภูมิอากาศเลยถ้าปล่อยผ่านไปเชื่อว่าผลเสียจะตกไปอีกหลายปีงบประมาณรวมเป็นเงินจำนวน 3,000 ล้านกับโครงการที่ไม่ตรงปกค่ะ